ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Solo Leveling เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ยังไม่สายเกินไป สมมุติว่าฉันได้รับสัญญาเงินสนับสนุน แล้วค่อยสืบค้นข้อมูลของซองจินอูให้ละเอียดกว่านี้ก่อน มาคุยให้รู้เรื่องรู้ราวล่ะ ตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงจินอู ผมขอถามคุณข้อเดียวครับ ฮันซัมมิงชูคออีกครั้ง รอยยิ้มจางหายไปจากใบหน้าจินอู แล้วตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ ทั้งที่ตอนนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแท้ๆ แต่ไม่รู้สึกทำไมเขาถึงได้รู้สึกว่ารอบกายช่างเย็นยะเยือก ตอนที่ฮันซังมินฝืนกลืนน้ำลาย จินอูก็ถามด้วยเสียงทุ้มต่ำ คนที่รู้เรื่องผมมีกี่คนครับ มี มีแค่ผมคนเดียวครับ ใจผมอยากมารับคุณฮันเตอร์ไวๆ เลยรีบร้อนเสียจนไม่มีเวลารายงานให้คนข้างบนทราบนะครับ อันที่จริงแล้วยังมีอีกคนหนึ่งครับ ฮยอนกีซอก ผู้เป็นทั้งลูกน้องและสมุนมือขวาของเขา แต่เขาปิดบังตัวตนของฮยอนกีซอกไว้ ด้วยกลัวว่ามันอาจจะทำให้จินอูอารมณ์ขุ่นมัว ทว่าน้ำเสียงของจินอูกลับทุ้มต่ำกว่าเดิม แล้วเปลี่ยนไปทางข่มขู่ เราไม่ควรโกหกเพื่อสร้างความเชื่อใจกันนะครับ ฮันซัมมินสับสนอลหม่าน อะไรกันเนี่ย นี่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับพวกเราก่อนออกมาเจอกันงั้นหรือ ยิ่งเขาไม่ยอมรับก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะยิ่งแตกสลาย เพียงแค่คิดก็นึกรังเกียจเกินทน คงต้องบอกไปตรงๆสินะ ความสัมพันธ์ของฮันเตอร์กับกิลก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของศิลปะกับบริษัทต้นสังกัด แม้ตอนนี้ไม่อาจเซ็นสัญญากันได้ในทันที แต่หากรักษาความสัมพันธ์อันดีไว้ สักวันหนึ่งอะไรๆก็อาจเป็นไปได้ หลีกเลี่ยงการก่อเรื่องขัดแย้งกับฮันเตอร์อย่างถึงที่สุด นั่นคือกฎเหล็กของแผนกการจัดการที่สอง ฮันซัมมินเอ่ยปาก ความจริงแล้วยังมีลูกน้องผมอีกคนที่รู้เรื่องนี้ครับ นี่ผมพูดความจริงแล้วครับ จินอูพยักหน้า จริงด้วย มันเป็นไปตามที่เขาคิด การจัดการเรื่องทั้งหมดตามลำพังเป็นงานที่มากเกินไป ทั้งตรวจสอบเฝ้าระวัง ไปจนถึงการติดต่อ สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดคือ การติดต่อเขาในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดี เมื่อเขากลับมาแถวบ้านก็โทรเข้ามาทันที น่าจะเฝ้าดูเราจากที่ไหนสักที่ แล้วก็ติดต่อมาทันที พวกเขาต้องไม่ให้ยูจินโฮจับได้ และรีบร้อนติดต่อมา เพราะอยากพบโดยไว แต่ถึงยังไงกิลด์พยัคฆ์ขาวก็ไม่ได้เคลื่อนไหวกันทั้งหมด เขารับรู้ได้จากปฏิกิริยาเมื่อครู่ตอนที่พูดถึงเงินห้าหมื่นล้าน พอจำนวนเงินที่อยู่เหนือขอบเขตการจัดการของตน ฮังซัมมินถึงกับว้าวุ่นใจ หากว่ามีคำสั่งจากเบื้องบน อย่างน้อยเขาก็คงทำทีติดต่อทางฝั่งนั้นไปแล้ว ไม่ว่าเบื้องบนจะตกลงหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นจินอูจึงคาดคะเนว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะมีทีมเล็กๆสักสองสามคน แล้วก็จริงตามคาด เมื่อเจ้าตัวสารภาพว่าฝั่งตนมีสองคนที่กำลังทำงานนี้อยู่ โล่งอกไปที เขาไม่อยากทำให้เรื่องยุ่งยาก ถึงอย่างไรเขาควบคุมคนสองคนให้อยู่ในขอบเขตได้แน่นอน หากปล่อยพวกเขาไปเฉยๆ วันข้างหน้าพวกเขาอาจก่อความรำคาญได้ทุกเมื่อ ฉะนั้นเขาจึงจำเป็นต้องตักเตือนสักครั้งหน่อย จินอูพูดขึ้น อันที่จริงผมปฏิเสธข้อเสนอของฝั่งยูจินไปแล้วครับ คำพูดของจินอูช่างน่าตกใจ ฮังซัมมินตื่นตะลึง หา จังหวะนั้นเองที่จินอูหายวับไป เดี๋ยวสิ ฮังซัมมินลุกพรวด เขาหันมองไปโดยรอบ แต่กลับไม่เห็นจินอูเลย อะไรเนี่ย นี่เขาเคลื่อนที่เร็วแบบมองตามไม่ทันเลยหรือ ฮังซัมมินรู้สึกสับสน แต่แล้วก็เพิ่งรู้สึกตัวว่ามีมือของใครบางคนที่อยู่ด้านข้างและแตะลงไหล่ของเขา ฮึก เขาเสียวสันหลังวาบ อย่าหันมามอง เขาได้ยินเสียงจากด้านข้าง จินอูที่เคยนั่งฝั่งตรงข้าม หายไปอย่างไร้ซุ้มไร้เสียง แล้วมายืนอยู่ข้างหลังเขาโดยไม่ทันรู้ตัว ซ่อนล่าง เหงื่อกายไหลเปียกชุ่มหน้าผากของฮันซัมมิน หรือว่าเขาโกรธฉัน เหล่าฮันเตอร์คือสัตว์ร้าย เขาได้ดูแลพวกฮันเตอร์อย่างใกล้ชิดที่สุดจึงเข้าใจดี ดังนั้นเขาจึงเข้าหาอย่างสุภาพอ่อนน้อมที่สุด ต้นตอของปัญหาคือ เพราะเราตรวจสอบจนถึงขั้นสะกดรอยตามหรือเปล่านะ นี่เราควรร้องขอให้กิลด์ช่วยมาอารักขาให้ตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า และเราจะขอให้มาอารักขาได้อย่างไง ในเมื่อยังไม่แน่ใจเลยว่าซองจินอูอยู่แรงไหน ความคิดในหัวเริ่มสับสนยุ่งเหยิง หัวใจเริ่มเต้นระส่ำ เขารู้สึกว่าแม้กระทั่งเสียงกลืนน้ำลายก็ยังดังเกินไป จินอูเอ่ยเสียงแผ่วเบา ค่อยๆนั่งลงเถอะครับ ผมไม่อยากทำให้คุณกลัว ฮังซัมมินผงกศีรษะ แต่ในสถานการณ์เช่นนี้มันก็น่ากลัวอยู่นะครับ แล้วเขาก็นั่งลงบนเก้าอี้อย่างเนิบช้าตามคำสั่ง จินอูปรากฏกายทันทีก่อนนั่งลงเคียงข้างเขา จะว่าไป เขาเข้าใจที่จินอูบอกว่าไม่อยากทำให้เขากลัว สายตาของจินอูตอนบอกว่าจะถามเขาอย่างหนึ่งเมื่อครู่นั้นทำให้เขาสัมผัสได้แม้กระทั่งอากาศโดยรอบที่เยือกเย็น หากจินอูเผชิญหน้าและสบตากับเขาโดยตรงในสถานการณ์แบบนี้ เขาคงได้ลิ้มรสความรู้สึกยามหัวใจตกลงอยู่ตาตุ่มไปแล้ว เป็นความเอาใจใส่ในแบบของเขาหรือเปล่านะ ถึงกระนั้นฮังซัมมินก็ยังไม่อยากลบเลือนความหวาดกลัวไปได้ และไม่ว่าจะอย่างไรจินอูก็พูดต่อ เหตุผลที่ผมจะปฏิเสธข้อเสนอของฝ่ายยูจิน ก็เพราะผมยังไม่คิดจะเข้ากิลด์ไหนไปอีกสักระยะหนึ่งครับ ทั้งสองไม่ได้สบตากัน แต่เพ่งมองไปด้านหน้า พลางต่อบทสนทนา งั้นเหรอครับ แล้วอีกอย่าง จินอูเว้นช่องไปหนึ่งจังหวะ ก่อนจะพูดอีกครั้ง ผมไม่ต้องการให้มีคนรู้เรื่องของผมเพิ่มขึ้นครับ สิ่งที่เขาต้องการนั้นเรียบง่าย ไม่คิดจะเข้ากิลด์และอยากได้เอ่ยถึงเรื่องของฉัน ฮังซัมมินเข้าใจประเด็นสำคัญได้ทันที แต่เขายังมีเรื่องที่สงสัย แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงไปลงเลสกับคุณยูจินโฮล่ะครับ ยูจินโฮกำลังช่วยธุรกิจส่วนตัวของผมอยู่ครับ เขาเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องการเบิกยานซ้ำของผม และผมคิดว่าเขาคือเพื่อนที่ไว้ใจได้ เลยขอให้เขาช่วย เพราะฉะนั้นน้ำเสียงของจินอูหนักแน่นขึ้น ถ้าต่อไปนี้ผมได้ยินเรื่องเกี่ยวกับผมไม่ว่าที่ไหนก็ตาม ให้ผมถือว่ามันเป็นความรับผิดชอบของหัวหน้าฮังซัมมินหรือลูกน้องของคุณได้ไหมครับ มือของจินอูละจากไหล่ไปนานแล้ว แต่ฮังซัมมินกลับรู้สึกเหมือนถูกความหนักแน่นในน้ำเสียงนั้นกดดันใส่ เขาไม่ได้โอ้อวดโดยไม่มีเหตุผล เป็นไปได้อย่างไรกัน ฮังซัมมินมั่นใจว่าจินอูเป็นคนที่สามารถทำให้เขาตกอยู่ในอันตรายได้อย่างแท้จริง สัญชาตญาณในการมองคนของเราค่อนข้างแม่นยำ จินอูหนีรอดจากอุบัติเหตุน่าสยดสยองได้อย่างปลอดภัยหลายครั้ง ว่ากันว่าเรื่องที่เกิดในดันเจี้ยนก็ต้องไปถามกันข้างในดันเจี้ยน ไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่าจินอูลงมือทำสิ่งใดข้างในนั้น มิหนำซ้ำ คนคนนี้ยังมี skill ซ่อนร่างด้วย skill ซ่อนร่างชวนให้ปวดเศียรเวียนเกล้า เพราะหากผู้ครอบครอง skill ซ่อนร่างปรารถนาจะก่ออาชญากรรม ก็จะสังหารได้อย่างแนบเนียน และไม่ทิ้งร่องรอยไว้สักอย่าง สิ่งต่างๆ อย่างระบบกล้องวงจรปิด การเฝ้ายาม หรือการป้องกันกระทำความผิดกลายเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เม็ดเหงื่อไหลลงมาเป็นสายผ่านขมับของฮังซัมมิน เข้าใจว่าเขาสามารถใช้ skill ซ่อนร่างได้ จินอูมีความสามารถโดดเด่น จนถึงขั้นมี skill ล้ำค่าที่ฝ่ายยูจินเสนอเงินให้เขา สามหมื่นล้านจึงไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลย พวกนั้นไม่ใช่คนที่จะทำธุรกิจแล้วขาดทุนนะสิ ตึกตัก ตึกตัก ฮังซัมมินใจเต้นแรง ทั้งที่รู้สึกใจสั่นและหวาดกลัว เขารวบรวมความกล้าและพูดออกไป ผมจะไม่แพร่งพรายอย่างเด็ดขาดครับ และจะกำชับกีซอก ไม่สิ ลูกน้องของผมอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะด้วยครับ การรักษาความลับเป็นเรื่องที่ฝั่งเขาอยากขอร้องก่อนด้วยซ้ำ ผู้ที่มีศักยภาพโดดเด่นและไม่มีสังกัดเขาไม่จำเป็นต้องกระพือข่าวลือและทำให้มีคู่แข่งเพิ่มขึ้นโดยไร้ประโยชน์ ทั้งยังไม่นึกอยากให้ใครหลายคนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วต้องแบ่งความดีความชอบกันด้วย แต่ความจริงแล้วเหตุผลใหญ่ที่สุดคือเรากลัวที่จะต้องกลายเป็นศัตรูกับคนคนนี้ ผมจะเชื่อใจคุณนะครับ หัวหน้า เสียงนั้นบอกให้รู้ว่าคนที่นั่งอยู่ข้างกายหายตัวไปแล้ว เมื่อพูดจบ ฮังซัมมินหันมองซ้ายขวา บรรยากาศร้านกาแฟสงบเรียบร้อยยังกับตัวเขาเองหล่นตุ๊บมาจากโลกอื่น เฮ้อ ฮังซัมมินพูดอะไรไม่ออก ได้แต่ถอนลมหายใจ เพื่อคลายอาการตกใจเท่านั้น ฮยอนกีซอกวิ่งเข้ามาในร้านกาแฟ เขาเฝ้ามองคนทั้งคู่จากด้านนอกฝั่งตรงข้ามบานกระจก แล้วเมื่อจินอูซ่อนตัวอย่างกระทันหัน เขาจึงวิ่งกระหือกระหอบเข้ามาทันที หัวหน้า สีหน้าของฮังซัมมินไม่สู้ดีนัก ฮยอนกีซอกถามด้วยความกังวลใจ เกิดอะไรขึ้นครับ คุยกับซองจินอูแล้วไม่ลงตัวเหรอครับ ฮังซัมมินล้วงบุหรี่ด้วยมือที่สั่นเต็มที่มาคาบไว้ที่ปากขณะตอบกลับไป กีซอก ฉันว่าเราได้เจอสิ่งยอดเยี่ยมกว่าที่เราคิดไว้แล้วละมั้ง เขาต้องฉวยมันให้ได้ ในหัวเขาคิดแต่เพียงเรื่องนั้น โชคดีที่ยังพอมีโอกาส ตอนนั้นเอง ฮยอนกีซอกก็คว้ามือของฮังซัมมินไว้อย่างเบามือ เออ หัวหน้าครับ ฮังซัมมินหยุดจุดไฟบุหรี่แล้วเงยหน้ามอง หือ ฮยอนกีซอกหันมองโดยรอบก่อนกระซิบบอกเขาอย่างระมัดระวังตัว ตรงนี้เป็นเขตปลอดบุหรี่นะครับ บุหรี่ยับยู่ยี่อยู่ในมือของฮังซัมมิน ไอ้บ้านี่จริงๆเลย ทันทีที่กลับถึงบ้าน จินอูก็เรียกหน้าต่าง status กิ้ง ชื่อ ซองจินอู เลเวล สามสิบเก้า อาชีพไม่มี ฉายา นักสังหารหมาป่า เอช พี เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า เอ็ม พี หกร้อยแปดสิบสาม ระดับความเหนื่อยล้า ศูนย์ status พละกำลัง เก้าสิบเจ็ด ความแข็งแกร่ง ห้าสิบเก้า ความว่องไว เก้าสิบเจ็ด สติปัญญา ห้าสิบเอ็ด ประสาทสัมผัส แปดสิบเอ็ด status point คงเหลือ ศูนย์ ลด damage กายภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ติดตัวไม่ทราบ level max ความอึดเลเวลหนึ่ง เทคนิคการใช้กิจชั้นสูงเลเวลหนึ่ง skill เรียกใช้ เร่งความเร็วเลเวลสอง กระหายเลือดเลเวลหนึ่ง ซ่อนร่างเลเวลหนึ่ง แทงจุดตายเลเวลหนึ่ง ไอเทมที่ใช้สร้อยคอของผู้เฝ้าประตูระดับ เอ ขนาดนี้แล้วคงมีคนสะดุดตาบ้างแหละ จากเลเวล ยี่สิบเจ็ด จนถึง สามสิบเก้า เลเวลเพิ่มขึ้นถึง สิบสอง ครั้ง นับตั้งแต่เขาเดินเข้า dungeon ส่วนตัวครั้งแรกตอนเลเวลหนึ่ง แล้วออกมาจาก dungeon นั้นด้วยเลเวล สิบเจ็ด นี่เป็นครั้งแรกที่เลเวลพุ่งขึ้นอย่างฉับพลันเช่นนี้ ตอนนั้นเขาอยู่เลเวลต่ำ ส่วนตอนนี้เขาไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว นั่นแปลว่าเขาลุย dungeon จำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว เริ่มลง raid กับยูจินโฮได้ สี่ วัน ภายใน สี่ วัน เราลุย dungeon ไปแล้ว เก้า ที่ และนับเป็น dungeon rank C ทั้ง เก้า แห่ง dungeon rank C dungeon ระดับความยากสูงสุดที่บุคคลจะสามารถเคลียร์ได้ ช่างเป็นความเร็วที่บ้าระห่ำสิ้นดีสำหรับ hunter คนอื่นที่อยากเข้าตี dungeon rank C แล้ว การกระทำของเขาไม่ต่างอะไรกับหายนะครั้งใหญ่ ความเร็วของการเข้าตีที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ทำเอายูจินโฮผู้เฝ้ามองอย่างใกล้ชิดถึงกับตกตะลึงจนพูดไม่ออก เพราะเมื่อเลเวลยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ การเข้าตี dungeon ก็ยิ่งง่ายดายมากขึ้นเท่านั้น dungeon เก้าแห่งทำให้เลเวลสูงขึ้นอีก สิบสอง ครั้ง ทุกครั้งที่ลุย dungeon หนึ่งแห่ง เลเวลเขาจะเพิ่มขึ้นมามากกว่าหนึ่งครั้ง เหลือ raid อีก สิบ ครั้ง ถ้าเขาลง raid สิบเก้า ครั้ง ให้ครบทั้งหมดตามที่รับปากยูจินโฮไว้ตอนแรก เขาก็จะข้ามผ่านเลเวล สี่สิบห้า ได้อย่างง่ายดาย ตอนอยู่ช่วงกลางเลเวล ยี่สิบ เขาพิชิต hunter rank B ได้ ตอนนี้เขาประเมินได้ยากแล้วว่าเขามีพละกำลังมากพอถึงขนาดไหน ใจเต้นแรงมาก จินอูใช้มือทาบบริเวณหัวใจ เขารู้สึกได้ว่าหัวใจเต้นแรง ตึกตัก ตึกตัก ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นวันแล้ววันเล่า คือความรู้สึกอันลื่นลมอย่างแท้จริง มันเป็นเรื่องที่เมื่อก่อนเขาไม่อาจฝันถึงด้วยซ้ำไป การเข้าเกตการตี dungeon น่าสนุกถึงเพียงนี้ เพราะเราตรวจสอบความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นได้ทุกช่วงเวลา ทุกครั้งที่เลเวลเพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่ค่าประสบการณ์เปลี่ยนแปลง เมื่อใดที่ล่ามอนสเตอร์ ก็จะได้รู้ทันทีว่าตัวเองเปลี่ยนไป การล่างั้นหรือ เวลานี้ที่เขารู้สึกว่าตัวเองเป็น hunter ที่แท้จริงเสียแล้ว เขาไม่อึดอัดใจกับคำว่าการล่าเลย สำหรับนักล่าแล้ว สิ่งที่สำคัญมากพอกับการไล่ล่า คือการสรรหาพื้นที่ล่ามอนสเตอร์ลำดับถัดไป เขากำหนดจุดหมายปลายทางครั้งถัดไปไว้แล้ว ดันเจียนปราสาทอสูร ตอนนั้นเขาเลเวล ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมนะ เขาเติบโตขึ้นเกือบ ยี่สิบ เวล หลังจากเข้าไปเหยียบปราสาทอสูรครั้งแรก คิดว่าถ้าประมาณนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว แต่พอนึกถึงซินเบรัส สุนัขเฝ้าประตูที่เขาได้เจอตอนนั้น ก็ยังทำให้เขานึกระวังที่จะเดินเข้าไปทันที สมมุติว่าถ้าประตูเปิดแล้วเจอแต่พวกที่ฉันควบคุมไม่ไหว กระโจนเข้ามาหาเป็นฝูงล่ะ เขาขนลุก หากว่าเขาหนีออกมาได้ด้วย skill ซ่อนร่างก็นับว่าโชคดีมหาศาล แต่เขาไม่อาจเพิกเฉยความเสี่ยงที่อาจไม่เป็นไปตามแผน ฮันเตอร์นั้นต่อให้ทำได้สำเร็จสิบครั้ง แต่หากทำพลาดครั้งเดียวก็อาจถึงจุดจบได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องมีความมั่นใจ มั่นใจว่าแม้เหล่าเซเบรัสจะกระโจนเข้าใส่ทั้งฝูง เขาก็สามารถรับมือกับพวกมันได้ ชื่อของเซเบรัสเป็นสีแดงนะสิ ระดับความยากของมอนสเตอร์แบ่งตามสี เขายังไม่เคยเห็นมอนสเตอร์ตัวไหนที่มีชื่อเป็นสีแดง นอกจากที่ปราสาทอสูร พอลองใช้กุญแจที่ได้จากกล่องสุ่มเข้าไปในดันเจี้ยนส่วนตัวส่วนใหญ่แล้ว เขามักจะได้เจอแต่พวกมอนสเตอร์เลเวลต่ำ ห้างสรรพสินค้ามีแล ซึ่งเป็นดันเจี้ยนส่วนตัวที่เขาเข้าไปวันนี้ก่อนก็เหมือนกัน ว่าแต่ว่าทำไมกันนะ อะไรกันเนี่ย ขนาดคิดว่าไม่เคยเจอมอนสเตอร์ที่ไหนมีชื่อสีแดงมาก่อน นอกจากปราสาทอสูร เขากลับรู้สึกค้างคาใจอย่างบอกไม่ถูก เป็นความรู้สึกคล้ายว่าเขาหลงลืมอะไรบางอย่าง นอกจากปราสาทอสูรแล้ว เราเคยเจอกับมอนสเตอร์ชื่อสีแดงด้วยหรือ จะเป็นไปได้อย่างไร ขนาดตอนเลเวล ยี่สิบเอ็ด ที่เขาต่อสู้กับเซเบรัสยังเกือบเอาชีวิตไม่รอดเลย หากว่าได้เผชิญหน้ากับมอนสเตอร์สีแดงก่อนหน้านี้ เขาคงตายไปนานแล้วอย่างแน่นอน อ๋อ เขาเปล่งเสียงออกมาโดยธรรมชาติ ใช่ เขาเคยเจอมาแล้ว ชั่วขณะที่เขาได้พบมอนสเตอร์ชื่อสีแดง จนเกือบสิ้นชีพ quest ลงโทษ ตะขาบที่เขาเห็นกลางทะเลทรายตอนนั้น มีชื่อสีแดง ตะขาบทรายยักษ์เขี้ยวพิษ ด้วยเวลาที่ผ่านเลยไป และพวกมันเป็นสิ่งที่เขาพบเจอโดยไม่ตั้งใจ จึงทำให้การรับรู้ว่าพวกมันเป็นมอนสเตอร์ช่างเลือนลาง ดังนั้นเขาจึงนึกไม่ออก ถ้าเขาฆ่าตะขาบพวกนั้นได้ง่ายๆแล้วก็คงทำให้เขารู้สึกมั่นใจที่จะบุกปราสาทอสูรได้ ตะขาบไม่มีตัวเดียว ฉะนั้นเขาจะได้ดูว่าตัวเองพอจะต่อกรกับคู่ต่อสู้จำนวนมากได้หรือไม่ ปัญหาคือเขาจะไปยังที่แห่งนั้นอีกครั้งได้อย่างไง นี่เราต้องโดด quest ประจำวันอย่างเดียวเลยหรือ ถึงอย่างไรคะแนนค่าประสบการณ์ที่ได้มาเป็นรางวัล ไม่ว่าจะทำ quest ลงโทษหรือ quest ประจำวันก็เหมือนกันอยู่ดี แปลว่าเขาจะไม่ขาดทุน งั้นพรุ่งนี้ลองไปแดนลงโทษกันเลยแล้วกัน นี่เขาตั้งใจละเว้นทำ quest ประจำวันเพื่อจะรับ quest ลงโทษเลยเชียว พอนึกถึงครั้งแรกที่หนีรอดจากฝูงตะขาบได้อย่างเจียนตาย เขาก็แทบหัวเราะออกมา พวกมันจะให้ค่าประสบการณ์หรือว่า drop ของพวกไอเทมไหมนะ เขายิ้มไปตามธรรมชาติ ตอนนั้นเอง ความรู้สึกของจินอูบ่งบอกการรับรู้ว่าใครคนหนึ่งเดินทางจากลิฟต์ที่อยู่ทางริมสุดของทางเดิน มันคือเสียงฝีเท้าของผู้หญิงที่เขาไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่ จินอาสินะ ตอนนี้ห้าทุ่มแล้ว น้องสาวจะกลับมาเวลานี้ จินอูลุกขึ้นจากที่นั่ง ก่อนที่น้องสาวจะควานหากุญแจในกระเป๋าเสื้อ เอี๊ยด จินอาอุทานแบบล้อเล่น เด็กคนนี้เคยสะดุ้งตกใจอยู่ตรงหน้าประตูที่เปิดกระทันหันครั้งแรก มาวันนี้เธอไม่ตกใจแล้ว ว่ากันว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ กลับมาแล้วค่ะ อืม จินอาเอ่ยทักเขาอย่างยินดี แล้วเดินจ้ำพวดพวดเข้าห้องตัวเอง พอเธอหันกลับมาและล็อกประตู พี่ จินอาล็อกประตูแล้วยื่นหน้าออกมา สัปดาห์นี้พี่พอจะมีวันว่างไหม ทำไมหรือ อาจารย์บอกว่าต้องขอพบผู้ปกครองนะ ถ้าพี่ไม่ว่างก็คงต้องตามนั้นแหละ อาจเพราะเป็นคำสั่งพิเศษของอาจารย์ที่ปรึกษา สีหน้าของจินอาจึงดูกังวล ขอพบผู้ปกครองนั้นเหรอ พอจินอาอยู่ชั้นม หก ก็ดูเหมือนจะยุ่งกับเรื่องที่โรงเรียนมากทีเดียว เขานึกอยากอ้างว่าไม่มีเวลา แต่น่าเสียดายที่ตารางงานเขาว่างอยู่หนึ่งวันพอดี ยังไงก็เถอะ ยูจินโฮ นายไม่ช่วยฉันเลย จินอูตอบหลังคิดใคร่ครวญแล้ว วันพฤหัส จริงหรือ ขอบคุณนะพี่ สีหน้าของจินอาเปลี่ยนไปเป็นแช่มชื่น เมื่อจินอูจับสังเกตได้ว่าดูคล้ายกับเธอจะวิ่งเข้ามากอดกันเดี๋ยวนี้ เขาจึงโบกมือไล่ ชิ่วชิ่ว จินอามองเขาด้วยหางตาแล้วปิดประตูเข้าห้อง จินอูพ่นลมหายใจจากทางปากทันที เฮ้อ ไหนจะลงเลสจนไม่ได้พักหายใจ แล้วไหนจะอยากเข้าแดนลงโทษ แถมเมื่อคืนนี้มีพบผู้ปกครองอีก ดูเหมือนว่าเขาจะยุ่งไปตลอดทั้งสัปดาห์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆทุกคนสามารถเข้าไปสมัครสมาชิก เพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ